โอ้
สวัสดีครับนี่เดี๋ยวเราจะมีรีวิว episode ที่
Mermaid
91 หรือ
มัม
92 หรืออาจจะเป็น 90 ก็ได้นะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเมื่อกี้นี้
ป๊าป๊าตัวเค้ก ตัวเค้ก
เห็นแล้ว เมื่อกี้เรารีวิวตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะไม่แย่
เราเร็วเร็วค่ะ
เท่าที่คิดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ดีเดย์สักเท่าไหร่นะครับ
ป๊าป๊าได้เสียง
อันนี้คือ 4K stick
ป๊าป๊าฝนตกหนักบ้างเลย
นะครับ มันหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว 4K Ultra HD Game Stick นะครับ
โอ้
ซึ่งจริงๆแล้ว
มีอะเต็มอยู่แล้ว
มันไม่ใช่ 4K นะครับ มันคือ 480 ไม่ใช่ 720 ด้วยซ้ำนะครับ
ป๊าป๊ามันฝนตก
มากับ SD card 46 64 กิกนะครับ
ฝนตกเข้าไม่ได้
แต่เกมซ้ำ
ฝนตกแล้ว
บรรลัยลากเลยเกมซ้ำกันเยอะมากนะครับ
ถ้าหนูจะไปจิ
เกมซ้ำชนิดที่เรียกว่า
เรียกว่าอะไร
เกมซ้ำเยอะมาก มันว่ามีกี่พันเกมกันแล้วแต่นั่นแหละแต่มันซ้ำกัน
บ๊าบ้าอันชื่อเอ
นะครับ เดี๋ยวป้าใส่นี่กลับเข้าไปก่อนเลย
ฮ่า
นะครับ
อง
มีช่องระบายอากาศนะครับ
ไม่
ผมคิดว่า CPU คงจะไม่แรงมาก เพราะมันไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเกมซ้ำแล้วก็ไม่ใช่ 4K นะครับ
ยาย
เมืองไทยตาม Lazada คงจะขายไม่กี่ร้อยนะครับ
ถ้าอยากไปด้วย ไม่ต้องบอกเว้นนะ
ถ้าซื้อตาม AliExpress เนี่ยอาจจะแค่ 200-300 เท่านั้นเองนะครับ แต่เกม Super นะครับ เกม Famicom เกม Mega Drive นะครับ Game Boy Advance Game Boy Color Game Boy มีหมดนะครับ มีประมาณ 7 Emulator ที่อยู่ในเมนูนะ ซึ่งมันไม่ใช่ Emu Elect นี่กล่องสภาพกล่องนะครับ
นี่มันโทรศัพท์โทรเหรอ
สภาพกล่อง โอเค ผมโดนไปน่าจะเกือบ1,900 กว่าบาท เพราะว่า
ทางอะไรอ่ะ
1,000 บาท เพราะว่าเราต้องการที่จะเอามารีวิว
พันดาก พันดาก
1,000 บาท ไม่ใช่พันดาก
พันบาท
1,000 บาท โอเค ตัว controller นะครับ ค่อนข้างดีพอสมควร
อันนี้ล่ะคะ
หลายรีวิวเขาบอกว่า control แย่มากนะครับ พลาสติกแย่มาก ผมว่าโดยเนื้อมันแล้วเนี่ย ถ้าไม่จับว่าน้ำหนักมันเบาๆนะ ผมว่ามันพอๆกับของแท้เลยนะ จอยแท้ผมอยู่ไหนวะ
น้ำหนักอ่ะน้ำหนักอะไร
น้ำหนักนี่ไง เดี๋ยวป้าหยิบจอยแท้ให้เขาดูสิ จอยแท้เราไปไหนหมดอ่ะ เอาจอยแท้มาเทียบสักอันหนึ่ง
อาคี
จะเพิ่มที่ป้ากำลังหาจอยแท้อยู่
เจ้าแท้
ไปไหนเลยเนี่ย อยู่สลึกเฮีย
อยู่สลึกเลยอ่ะสลึกกันไหน
อยู่สลึก ลึกมากเลยนี่โซนี่แท้นะครับ
อ้าวเป็นตั้ง 3 ตัวเลย
แต่โซนี่แท้ เนี่ยมันเป็น
เฮ้ย เล่นดีกว่า
แบ ต recharge นะครับนี่โซนี่แท้
ไม่ได้
นี่ของปลอมนะครับแต่ว่า
นี่มันเป็นมือ
พอใส่ถ่านครับแล้วหนักกว่านะครับ อันนี้ตอนนี้ใส่ถ่าน
นี่มันหนึ่งซองเหรอ
2A ใส่ 3A เข้าไป 2 อันนะครับ มันก็ดีไม่ต้องมาชาร์จนะครับ
เย้เย้เย้
แต่เนื้อพลาสติกนี่ผมว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่ามันจะแย่กว่านี้ นะครับ จะลองเปิดเกมให้ดูไหมไปดูถ้าอยากจะดูตัวจอเกมนะครับ ไปดูคลิปภาษาอังกฤษนะครับ ผมมีตัวอย่างเกมให้ดู อันนี้ขี้เกียจเปิดแล้ว
นี่มันเป็นหมวดอะ
นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ นอกจากว่า 200-300 โอเค
นี่มันแนะนำมาก
ถ้าซื้อเมืองไทยได้ราคาต่ำกว่า500ผมว่าโอเคอยู่
มันตัวนี้มันเปิดสิ
นะ แล้วก็เล่นได้2จอย ตัวนี้เปลี่ยนจอยไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว stick ไม่มีแท่น USB นะครับ
USB อะไรอ่ะ
แล้วก็ไม่มีมีสายชาร์จมาให้
ป๊าบ้า
มีสาย
USB
extend มาให้นะครับ
เช้าเช้า
อ้างว่ามีเป็นหมื่นเกม แต่เกม Neo Geo เล่นได้หมดเลยนะครับ ผมว่า 200-300 บาท ถ้าได้เกม Neo Geo ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวช่อง USB อาจจะใหญ่ซะหน่อย แต่ว่าไอ้ Sony Bravia รุ่นนี้มันใส่พอดีนะครับไม่ต้องใช้ extend โอเค
รุ่นนี้กันเลย
เอาประมาณนี้แล้วกัน นะครับนี่หน้าตากล่องนะครับ ไม่รู้เอาให้ดูไปหรือยัง
หน้าตากล่อง
นะครับ
นี่มาโทรศัพท์พอเหรอ
หน้าตากล่องนะครับเอาดูให้รอบด้าน โอเค นี่เขาบอกว่า
นี่ไง นี่ไง
Emulator ที่มีนะครับ ม
นี่ไงี
Mega Drive Game Boy Super Famicom Game Boy Advance Game Boy Color MAME แล้วก็
โอ้โอ้โอ้อะไร
Famicom ธรรมดา ไอ้ MAME นี่ก็คือพวกเกมตู้นั่นเองนะครับ เกมที่ ไม่คิดว่าแม่งจะเล่นได้ก็คือ Street Marvel vs Capcom นะครับ แล้วก็
อุ้ยโทรศัพท์พูดอะไร
ที่เหลือก็เป็น Neo Geo ซะส่วนใหญ่นะครับ
อันนี้เป็นโทรศัพท์เหรอคะ
ในขณะที่
นี่มันโทรศัพท์
CPU ในนี้นะครับก็ไม่ได้ดีเดย์อะไร
นี่ไงโทรศัพท์
นะครับ แล้วก็แฮก
แล้วอันใหญ่ล่ะ
เล่นเกมได้เหมือนกัน
ป๊าป้าอันใหญ่อยู่ไหน
อันใหญ่อยู่ในตู้นี่ไง โอเค ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ 4K นะครับมันบอก
นี่ไงอันใหญ่
4K แต่จริงๆ แล้วมันแค่ 480K นะครับ แล้วก็รันไม่ได้กระตุกเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมก็ลองเล่นทุกเกม แต่ชื่อเกมอ่านยากมาก เหมือนจะเป็นภาษาฝรั่งเศส
นี่ไง
อ๋อ นี่อันใหญ่ อ๋อ ลูกบอกตัวนี้อันใหญ่นะครับ อันนี้เป็น Nintendo Famicom
ลูกนี้ อันเล็ก
อันนั้นอันเล็ก โอเค อ้าว แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ตอนนี้เราก็มี Subscriber ขึ้นมาอีกเกือบ 6,000 6,000 กว่านิดหน่อยแล้วมั้ง
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องไดน่าด้วยนะบ๊ายบาย
โอเค อันไหนบ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
ไหนบอกกด subscribe ด้วยแล้วบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
ไหนกด subscribe หน่อย
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย
โอเค